หลังจากเราไป train มาเราก็จะมีเขาจะให้เรามา 3 เล่ม อันนี้ก็คือเป็น election guide นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเขาเรียกว่า e-poll book guide ก็คือเครื่องนี้ที่สำหรับเจ้าที่เลือกตั้ง และ 3 ก็คือ BMD guide ก็คือสำหรับเครื่องที่ให้ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งใช้นะครับ ก็คือเขาจะให้เราไปศึกษาทั้ง 3 เล่มนี้ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหาณหน่วยเลือกตั้งณวันทำการเลือกตั้งจริงๆนะเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงเวลา
ณัฐพลโพเศษนักศึกษาไทยในนครลอสแองเจลิส
เพราะว่าบางครั้งอ่ะเป็นที่ระบบบางครั้งเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือบางครั้ง
รัฐแคลิฟอร์เนีย อธิบายถึงเอกสารคู่มือและหนังสือแนวทางปฏิบัติสำหรับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง
กับผู้ที่เลือกตั้งบาง
ที่เขาได้รับหลังผ่านการฝึกอบรม และกำลังเตรียมนำไปปรับใช้จริง ในการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะมาถึง
เพราะฉะนั้นเราใช้เวลาอ่านวันเดียวไม่หมด ก็คือว่าแต่ละหน้าเนี่ยเราต้อง
ณัฐพลเคยได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งมาแล้วในการเลือกตั้งขั้นต้นภายในพรรคเมื่อกลางปีที่ผ่านมา แต่สนามเลือกตั้งชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐที่จะมาถึงนี้
ที่จะมีการเลือกตั้งต่อไปเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
จะเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญ
จะอะไรยังไงหรือว่า
ที่ท้าทายมากขึ้นของการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยของอเมริกา
เพราะอย่างหนึ่งเราอยากมีประสบการณ์การทำงานของระดับชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็งานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยก็คือทุกๆ 4 ปีจะมี 1 ครั้งนะฮะเราก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าในสถานการณ์การเลือกตั้ง หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านการเลือกตั้งนะฮะเพราะว่าเป็นงานสำคัญที่ทุกคนเฝ้าจับตามองว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนต่อไป เรามีโอกาสเขาเปิดรับสมัครให้มาทำได้ เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราจะขับเคลื่อนตรงนี้ยังไง และไปบอกคนไทยต่อๆยังไงว่า ตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ อยากให้เขาเข้ามาร่วมในโอกาสครั้งต่อไป ถ้าทุกคนมีโอกาสที่จะเข้ามาทำก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาทำ
หนึ่งในเหตุผลสำคัญของการมีอาสาสมัครประจำหน่วยเลือกตั้งที่สามารถเข้าใจและพูดได้หลากหลายภาษา จะมีส่วนช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่หลากหลายเชื้อชาติในอเมริกา
บางสถานที่หรือว่าบาง area หรือชุมชนนั้นอาจจะมีคนไทยอยู่เยอะ แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาเขาเปิดกว้างหลายภาษา ซึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษโดยตรง และอาจจะเป็นภาษาเฉพาะอย่างภาษาไทย ภาษาสเปนิชภาษาเวียดนาม ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาเกาหลีต่างๆ ดังนั้นแต่ละหน่วยเลือกตั้งจึงต้องมีเจ้าหน้าที่แต่สามารถทราบถึงภาษาเหมือน primary language ก็คือภาษาเบื้องต้นของแต่ละบุคคลที่เข้ามาเลือกตั้ง เพื่อที่เขาอยากจะให้ผู้ที่เลือกตั้งเนี่ยเข้าใจถึงการเลือกตั้งจริงๆ และคนที่ทำงานณหน่วยเลือกตั้งตรงนั้นสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนในภาษาที่เขาเข้าใจ
ไม่เพียงแต่ความหลากหลายเชื้อชาติเท่านั้น ข้อจำกัดทางอายุก็ไม่ใช่อุปสรรคของอาสาสมัครที่จะมีส่วนร่วมทำงานในหน่วยเลือกตั้ง
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เจริญคริสกฤษณายุทธชาวไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียในวัย 70 กว่าปีคนนี้ พิสูจน์มาแล้วในการเลือกตั้งเมื่อ 4 ปีก่อน พร้อมกับประสบการณ์ที่ประทับใจหลังการได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมา
มีส่วนร่วมด้วย คือเขาคือให้เรา ไทยนนพิจารณาที่จะไปร่วมมีสิทธิ์ involve ด้วย ให้เรามีสิทธิ์ involve เราควรจะภาคภูมิใจนะ ถ้าใครจะอยากจะไปนะ ไม่รู้นะเขา open อยู่เปล่าตอนนี้ คนที่อายุน้อยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ 70 แล้วค่ะ เกิน 70 แล้วค่ะ ไปเลยเขาสอนให้ค่ะเขาสอน คนไม่เป็นแม้กระทั่งนี่จริง ๆ นะ แม้กระทั่งเปิดคอมพิวเตอร์ ใครเป็นมั่งเครื่องเปิดคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ left hand right hand เขาสอนให้เปิดก่อน แล้วก็ค่อยเรียนศึกษาจะเช็คคนยังไงที่มา election เราจะเช็คยังไง จะพูดยังไง เขาสอนหมดนะ
แม้ปีนี้สถานการณ์โควิด -19 จะทำให้เจริญคิสตัดสินใจขอเว้นการทำหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งไปก่อน
เนี่ย บ้านพี่นะนี่
แต่เธอก็ยังสนใจการเมือง
area บ้านพี่บ้านพี่อยู่โน่นอยู่ธงชาติใหญ่แล้วนี่ข้างบ้าน neighbor พูดกันหมดทุกคนเห็นทรายเขาไหม
และไม่หยุด ที่จะทำหน้าที่รณรงค์ให้ผู้คนโดยเฉพาะชาวไทย ให้ออกไปมีส่วนร่วมทางการเมือง และใช้สิทธิ์ลงคะแนนให้มากที่สุด
Please เดี๋ยวปีนี้รู้สึกจะคุณจะตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็อยากแนะนำให้มากขึ้น เมื่อ 4 ปีที่แล้วยังโอเค แต่ว่าก็ตื่นเต้น เรามีความสามารถความสมองคิดศึกษา ใครทำอะไรไว้ให้เรา อะไรที่เป็นของเราเรามีสิทธิ์ และเราจะชูดเราจะเลือกได้เราควรเลือก
การระบาดของโควิด -19 ทำให้อาสาสมัครประจำหน่วยเลือกตั้งหรือ poll worker ที่เป็นผู้สูงอายุในหลายรัฐ ตัดสินใจลดความเสี่ยง ไม่ออกไปทำหน้าที่เหมือนเช่นเคย ทำให้ทางการท้องถิ่นหลายแห่ง ต้องเปิดรับอาสาสมัครคนรุ่นหนุ่มสาวที่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพน้อยกว่าเข้าทำงานแทน และคุณปณิธิโตสุขศรีชาวไทยในนครคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอ ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้อาสาจะไปทำหน้าที่สำคัญนี้
ตอนนี้เราก็สมัครเป็น poll worker ด้วยเราจะได้ช่วย เพราะว่าตอนนี้ปีนี้เราก็รู้ไงว่าแบบส่วนใหญ่คนที่เป็น poll worker เขาจะอายุมากหน่อยเป็นส่วนใหญ่เขาอาจจะมีโรค pre-existing condition ที่เขากลัว เราก็รู้ว่าแบบเราเป็นคนอายุ 30 กว่าอย่างเงี้ยเราช่วยได้เราไม่กลัวโควิดมากเท่าที่เขาจะกลัวเราก็อยากเป็น poll worker ด้วย เราก็จะได้ช่วยได้
นอกจากจะอาสาตัวเองไปทำงานเพื่อส่วนรวมแล้ว เป้าหมายสำคัญของปณิธิก็คือ การรณรงค์ให้ผู้คนในเมืองที่เขาอาศัย ตื่นตัวและมีส่วนร่วมกับการเลือกตั้งครั้งนี้ให้มากที่สุด
เราก็ถ้าเกิดนั่งเฉยๆมันก็เราก็มีสิทธิ์แค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดเราออกไปอาสาสมัครไปลงทะเบียนไปเป็น poll worker ไปอย่างนี้เราก็บอกคนอื่นด้วยว่าเราทำแบบนี้เขาก็บอกเออเราอยากทำด้วย เราก็ได้ไม่ใช่แค่เราเป็น poll worker เราได้อีก 5 อีก 6 คนเป็น poll worker อีก 5 อีก 6 คนไปมาลงทะเบียนอีก 5 อีก 6 คน แล้วก็อีก5 คนนู้นก็ได้อีก 5 คนเราก็จะรู้สึกดีขึ้นว่าเออเราก็ทำได้มากกว่าที่โหวตเราเองทำได้
การมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเลือกตั้งในทุกระดับยังคงเป็นหน้าที่สำคัญของพลเมืองในสหรัฐ ซึ่งรวมไปถึงชาวเชื้อสายไทยในอเมริกาที่แม้จะเป็นชนกลุ่มน้อย แต่หากมีการรวมพลังของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และมีความตื่นตัวของกลุ่มกิจกรรมทางการเมืองในทิศทางเดียวกัน ก็จะสามารถเพิ่มการต่อรองให้ชาวชุมชนไทยในอเมริกาได้มากขึ้น พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ